สวัสดีค่ะ วันนี้ฝรั่งมาทำ lägenhet นะคะ อพาร์ตเมนต์ทำชั้นนะคะ นี่ค่ะ ทำชั้นทำห้องครัวนะคะ พี่น้องมาดูผลงานตู้โชว์นะคะ นี่จ้า สวยไหมคะ นี่จ้า ตู้โชว์
Det var hon som jag gjorde i helgen.
Darling โอ้ jättefin ฝรั่งเขาทำคนเดียวนะคะ เนี่ย ตู้โชว์ ชั้นวางหนังสือ
Mm, fin.
นี่จ้า ลูกค้าสั่ง
Fönster.
นี่จ้า fönster อันนี้เขาก็สั่งทำเองนะคะ นี่จ้า ประตูจ้า นี่จ้า ชั้นวางเสื้อผ้านะจ้าพ่อแม่พี่น้อง สีก็ขั้นจะมืดหน่อยนะจ๊ะ นี่ ชั้นวางรองเท้าจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์วันที่ 11 นะจ๊ะ เลิกงานส่วนตัวแล้วจ้า ก็เลยมาทำ Vad är du nu?
Ja.
Vad gör du nu?
Nu ska vi åka till sjukhus.
คุยมันเยอะยังฟิกสวิงอ่ะ สวัสดีกล้องเฮให้นางก่อน
Mm, hej hej.
เฮ้เฮ้ วันนี้จะไปหาหมอจ้า
Mm, mm.
จ้า พี่น้องสวยไหมคะ ตู้โชว์จ้า ห้องครัววางชั้นวางถ้วยชามถ้วย นี่จ้า
Mm.
โอเคจ้า วันนี้เราจะไปโรงพยาบาลนะจ๊ะ เมียป่วยฝรั่งเลยไม่ได้ทำงานเลยเนี่ย จะส่งเมียไปโรงพยาบาลอีกแล้ว รีบจ้ะรีบ ฝรั่ง du har ไทเช du jättejobbigt วะ
Bara problem.
ทุกอย่าง มีปัญหาเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยค่ะ ฝรั่งบอกว่าเหนื่อย ป่วยมากๆวันไหนเขาจะไล่หนีก็ไม่รู้ที่ทำงาน Så. Så.
Det var den som
Ja, jag har.
Min rumpa.
Rumpa stund nu. Sitt på bussen, sitt på sidan, kan inte sitta och ståดีกว่า นะนั่งอุดตันดีกว่า กล้องมันไม่โฟกัสเลยวะ
Mm.
ใช่อังซิกปะทำไมมันเย็ดแต่สตูน เดี๋ยวให้นางก็อุดก่อน ค่ะ ดีจ้า นี่จะพับเมนเลกเหตุนะจ๊ะ วัชกุด เดือนเดือนฝรั่งไม่ต้องทำงานหรอก มัวแต่ส่งฉันไปโรงพยาบาลนี้ก็หมดวันหมดวันแล้ว นี่จ้าพี่น้องในสต็อกโฮล์มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝรั่งจอดรถอยู่ที่ไหนฝรั่งไปจอดรถไกลมากจ้า โทษทีนะคะติดเด็ก มองไม่เห็น โอ้ พี่น้องมือจะสั่นหน่อยนะคะเดินคนขาเป๋เดินจ้า นี่จ้าเช้าเช้าเขาก็จะส่งของกันที่จอดก็ไม่มีนะจ๊ะ พี่น้องสวยไหมจ๊ะดอกไม้ ร้านอาหารขายกาแฟ อันนี้ก็เสื้อผ้าหมานะจ๊ะ นี่จ้า สั่งเย็บได้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋าจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เราจะถึงรถแล้วเราจะรีบไปโรงพยาบาลจ้า สวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า